ช่วงที่หนึ่งแขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปพบกับความร่วมมือที่เข้มแข็งค่ะ ระหว่างประธานอสสเขตคลองสามวาค่ะ เขามีความร่วมมือกับทางศูนย์บริการสาธารณสุขที่ หกสิบสี่ ของเขตคลองสามวาค่ะ ร่วมกันในการที่จะมาตกลงในการวางนโยบายที่จะช่วยกันป้องกันเด็กและก็เยาวชนในพื้นที่ค่ะ ให้ปลอดภัยจากบุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ส่วนความร่วมมือหรือว่านโยบายที่เขาตั้งใจกันไว้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับจากการที่ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่นะครับภายใต้สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับทาง เขตคลองสามวานะครับในเรื่องของชุมชนเขตคลองสามวาปลอดบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับว่าการทำ เอ็ม โอ ยู นั้นจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญเลยครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ทางขวามือผมครับพี่เบญจพรเมืองอินนะครับประธานอสสเขตคลองสามวาและทางซ้ายมือผมนะครับพี่มนทาชื่นชอบนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการศูนย์บริการสาธารณสุขที่หกสิบสี่นะครับถามพี่เบญก่อนเลยนะครับว่า ที่มาที่ไปเนี่ย ที่เราทำ เอ็ม โอ ยู กันเนี่ย มาจากไหนและมีวัตถุประสงค์อย่างไรครับ
วัตถุประสงค์ของเราก็คืออยากจะให้ชุมชนปลอดบุหรี่ไฟฟ้า กับเด็กเยาวชนหรือประชาชนทั่วไปนะคะ ที่เราทำเนี่ย กลุ่มเป้าหมายก็คือห้าแขวง ห้าแขวงห้าชุมชนและอีกหนึ่งศูนย์สุขภาพ เพราะว่าเรามาทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน จริงๆถามว่าไม่ทำ เอ็ม โอ ยู เราก็ทำอยู่แล้วแต่เราต้องการให้มัน แน่นแฟ้นเข้าไปอีก ช่วยกันสกัดกั้น ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วเราก็ มีอสสอยู่ตั้งพันกับห้าสิบคน อันเนี้ยเราจะเป็นต้นแบบเลยค่ะ แล้วต่อไปอ่ะถ้าเราทำงานอ่ะถ้ามันเกิดปัญหาอะไรอ่ะบางท่านก็ยังไม่รู้ว่าคนจะส่งไปที่ไหนอะไรยังไงนะคะอาจารย์แล้วเราก็มีทางศูนย์หกสี่ช่วยเราอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เบนกำลังจะบอกว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันเป็นตัวที่ยึดโยง
ใช่
แขวงต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ ก็จริงๆเราก็มีสัญญาใจอยู่แล้วว่าจะทำแต่อยากให้มันทันสมัยหน่อยหรือเหมือนกับเออฉันต้องยึดมั่น ยึดแน่นติดสิ่งเหล่านี้ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ ชาวบ้านก็คิดว่าถ้าถ้าพูดด้วย ด้วยใจหรือด้วยคำพูดเขาก็หนักแน่นพอแล้วเราก็จึงเอา เอ็ม โอ ยู เนี่ยมาทำทำเพื่อให้ให้ มันก็เหมือนฉันให้ความสำคัญกับคุณนะ ที่คุณช่วยเราทำแบบนี้ต่อไปเราก็จะเป็นพี่น้องกันเดินไปพร้อมๆกันนี้ค่ะอาจารย์
จากที่เราทำ เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยพี่เบนคิดว่าจะมีงานใหม่เนี่ยให้แต่ละแขวงทำไหมว่าว่าเฮ้ยเซ็นแล้วเนี่ย มันต้องเข้มแข็งต้องมีนโยบายและแผนขึ้นมาใหม่
มีค่ะอาจารย์จริงๆอาสาสมัครเราเนี่ยคนหนึ่งดูสามสิบครัวเรือนอยู่แล้ว ในสามสิบครัวเรือนน่ะก็จะมีคนที่สูบบุหรี่ไม่ว่ามันต้องมีแต่ที่ผ่านมาก็มีแต่บอกกล่าวนะบอกกล่าวทางอนามัยทางศูนย์หกสี่ว่า อ่าบ้านนี้สูบบุหรี่นะนั่นโน่นนี่แต่เราไม่ได้ล้วงลึกว่าตอนเนี้ยสามสิบครัวเรือนของคุณอ่ะ มีกี่คนคุณต้องหยิบขึ้นมา หยิบอันนี้ขึ้นมาช่วยกัน อ่าดูแลเขา บอกบอกกล่าวเขาถึงพิษภัยของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า ดูว่าเขาอะอยู่ในขั้นตอนไหน เราคุยกับเขาแล้วเขาฟังไหม เขาป่วยอยู่ไหมถ้าถึงขั้นตอนที่เขาป่วยอยู่นะบางคนก็เจ็บหน้าอกหรืออะไรเราก็ส่งต่อไปให้ศูนย์หกสี่คลองสามวาถ้าบางคนอยากเลิกก็ส่งไปให้นักสังคมเขา ของเรามี มีคลินิกเลิกบุหรี่ด้วยค่ะอาจารย์คือเราจะได้ จะได้กันกระชับเข้าไปอีกหน่อยนึงไม่ไม่ทำอะทำตามหน้าที่แต่ตอนเนี้ยหน้าที่ของคุณอะเข้มข้นลงแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเออทำแค่ผ่านเออเห็นว่าเขาเดือดร้อนนะก็ช่วยแต่เดี๋ยวนี้เดือดร้อนไม่เดือดร้อนคือเดือดร้อนทั้งหมดแล้วค่ะอาจารย์ต้องลุยแล้วค่ะ
ผมเห็นอสสบางเขตนะครับเขาก็มีเด็กและเยาวชนอยู่ในชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยเยอะ แล้วก็มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วย ของพี่เบนเนี่ย มีแนวคิดอย่างไรจะดึงเด็กพวกเนี้ยเข้ามาบ้าง
อ๋ออย่างเช่นชุมชนพี่เป็นชุมชนนำร่องอยู่แล้วนะคะตอนเย็นอาจารย์จะเห็นว่ามีสนามเด็กเล่นก็มีผู้ปกครองพาเด็กมาเล่นมาอะไรแต่บางทีเราก็ที่ที่ผ่านมาก็ได้จับเด็กที่คุยสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาคุยแล้วแต่พอดีบ้านเขาเป็นบ้านเช่าเขาย้ายออกไปละเราก็จะดำเนินการแต่ตอนนี้ คือตัวเองมีโครงการอยู่ว่า หนึ่งอาทิตย์น่ะหรือว่าขอขอเดือนหนึ่งละครั้งเดือนละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งก็ได้เพราะเรามีขนมแจกขนมทำขนมเลี้ยงอะไรอะเราก็จะเชิญผู้ปกครองเอาเด็กเข้ามานั่งแล้วอย่างก็เดือดร้อนนักสังคมเนี่ยต้องมาเป็นคนให้ความรู้กับผู้ปกครองและเด็กนะคะว่า ว่าสูบบุหรี่มันดีอย่างไรมันไม่ดีอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราหวังไว้ก่อนว่าไม่ต้องถึงกับห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาสักสิบยี่สิบขึ้นไปก่อนการเดินทางอ่ะมันระยะไกลอยู่มันค่อยๆเดินทีละขั้นนะคะพี่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าต้องสำเร็จทั้งหมดไหม แต่ ต่อไปมันต้องสำเร็จอยู่แล้วถ้ามีคนเดินกับเราใช่ไหมอาจารย์มันต้องถึงเป้าหมายถ้าไม่มีคนเดินไม่ถึงเป้าหมาย ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับนี่เขาเรียกว่าการทำงานเชิงรุกนะครับว่านำน้องๆเด็กเยาวชนและครอบครัวของเขาเนี่ยมาให้ความรู้ก่อน
ใช่
มาแจ้งมาเตือนกันก่อน
ใช่
ที่สำคัญ มีขนมมีอาหารให้ด้วย
ใช่
ทุกเย็นหรือทุกเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ทุกเสาร์อาทิตย์
ทุกเสาร์อาทิตย์
และจะจะมาเสาร์ก็ได้มาอาทิตย์ก็ได้แล้วแต่ว่า อ่าเขาพร้อมวันไหนถ้าอาทิตย์นี้เขาพร้อมเสาร์เราก็เสาร์พร้อมที่จะมาอาทิตย์แล้วก็ต้องนักสังคมต้องพร้อมด้วยบางทีนักสังคมก็ติดงาน
อ่าอันนี้อันนี้คือเชิงเชิงรุกนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านี้ทางพี่มนทานี่เป็นเป็นเชิงรับเพราะเขารุกแล้วนะครับเสร็จแล้วเขาเจอปัญหาอุปสรรคหรือเด็กที่เลิกได้ก็ดีไปแต่ถ้าเด็กไม่ได้ก็ต้องส่งทางพี่มนทาทางศูนย์หกสิบสี่ทีนี้ทางศูนย์เนี่ยมีนโยบายในเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ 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 ในบทบาทของศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะ ของเราก็จะเป็นคลินิกฟ้าใสเลิกบุหรี่นะคะ บทบาทของเราก็ทำงานทั้งเชิงรุกด้วยเชิงรับด้วยนะคะ ในเชิงรุกก็คือเข้าไปให้ความรู้นะคะ ในชุมชนในสถาน ประกอบการในสถานศึกษาทั้งของกทมแล้วก็ของนอก นอกสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งคืออสสเนี่ยอาสาสมัครสาธารณสุขที่เชิญมาวันนี้ที่มาทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยนะคะห้าแขวงน่ะเป็นเรื่องที่ดีเลย แผนต่อไปของเราที่คิดว่าจะทำร่วมกันก็คือเอากลุ่มนี้มาเป็นแกนนำนะคะในการอบรมแบบเข้มข้นขึ้นเวลาที่มาประชุมอสประจำเดือน กลุ่มใหญ่นะคะมันก็เหมือนให้ความรู้ทั่วไปการที่ทุกคนจะแบบ ฟังอย่างเข้าใจแล้วก็มีความเข้มข้นในการที่จะเทคนิคทักษะ นะคะในการที่จะไปคัดกรองค้นหานะคะเริ่มในชุมชนตัวเองนะคะอย่างที่พี่เบญจพรแจ้งไปว่าเออคือหนึ่งคนรับผิดชอบสามสิบครัวเรือนเราก็อาจจะเอามาพูดคุยนะคะให้ความรู้ในการคัดกรองค้นหาแล้วก็การประเมินคัดแยกว่าการติดบุหรี่เขาติดในระดับไหน ระดับที่ทางอสส สามารถที่จะให้คำแนะนำกันได้เลยในชุมชนนะคะระดับที่ขึ้นมาอีกอาจจะมีการติดในระดับที่รุนแรง ก็มีทำเป็นแบบส่งต่อนะคะประสานส่งต่อกันมาที่คลินิกฟ้าใส นะคะเพื่อเราก็จะดูแลต่อ นะคะ
โหพี่เบนเห็นไหมเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยที่ทางพี่มณฑาเขาบอกเนี่ย ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดหัวกะทิเลยที่จาก หนึ่งพันห้าสิบ คนใช่ไหมครับเราวันนี้เราคัดออกมาเนี่ยเพื่อที่ว่าจะส่งต่อและให้ทางพี่มณฑาเนี่ยไปจัดคอร์สอบรม
ค่ะใช่
เพิ่มความเข้มข้นต่อไป ผมทราบมาว่ามีโครงการที่ ในบ้านหลังหนึ่งเนี่ย ใครอยากสูบเชิญออกข้างนอกด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะนะคะจากการที่ไปอบรมแล้วก็รับนโยบายมาด้วยนะคะว่าต้องการคือเราเข้าใจแหละว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยการเลิกมันก็อาจจะยากพอสมควรในบางคนอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะแต่เราก็จะแบบเหมือนขยับไปทีละเล็กน้อยว่าอ่ะถ้าคุณยังเลิกไม่ได้ ขอความร่วมมือนะออกไปสูบนอกบ้านได้ไหมเป็นบ้านปลอดบุหรี่ไปก่อนในระดับหนึ่งอย่างน้อยคือพอเขาโอ๊ยมันยุ่งยากสูบจะสูบทีต้องเดินออกไปนอกบ้านโน่นนั่นนี่มันก็อาจจะเป็นข้อคือแรงจูงใจในทางอ้อมว่าเอ้ยไม่เอาแล้วมันยากลำบากเหลือเกินนะเอ่อเลิกดีกว่า มันก็อาจจะอันนี้เราหวังผลใช่ไหมคะ
ครับ จากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของทาง ศูนย์หกสี่ เนี่ยมีเคสบุหรี่ไฟฟ้าที่ที่เข้ามาบ้างไหมฮะตอนนี้
มีเข้ามาเป็นทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่นะคะล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเด็ก ระดับมัธยมต้น นะคะมัธยมต้นเราก็จะยังไม่ไม่ไม่กล่าวถึงเนาะว่าเป็นโรงเรียนไหนแต่ว่ามีแล้วก็เมื่อล่าสุดก็ไปคัดกรองนะคะไป ทำความเข้าใจกับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองที่มีพฤติกรรมการสูบบุหรี่โรงเรียนเขาประสานมาว่าเออเราจะ มาขอความร่วมมือว่าให้ทางศูนย์สาธารณสุขเนี่ยลงไปช่วยแก้ไขปัญหาในเด็กกลุ่มนี้ยังไงแล้วก็จะต้องไปทำความเข้าใจกับผู้ปกครองอย่างไรเพื่อที่จะช่วยเหลือให้ลูกเขาเนี่ยเลิกได้ นะคะ แล้วก็ได้ความร่วมมือจากหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะคะแล้วก็ทาง สำนักงานป้องกันและบำบัดการติดยาเสพติดของสำนักอนามัย เรามาร่วมกันนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะลดละเลิกได้นะคะ
พี่เบนฮะฟังแบบนี้แล้วดีใจไหมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยทางศูนย์หกสี่เขาดันสุดซอยเลย
ดีใจมากค่ะ
ฮะ
ดีใจมากค่ะ แล้วแล้วน้องนักสังคมจะได้งานต่ออีก ต่อไปอ่ะพี่ก็จะทำทุกห้าแขวงห้าแขวงแขวงละหนึ่งชุมชนทำทุกครั้ง ต้องเอามาให้ความรู้ แล้วก็ ถ้าอาจารย์จะทำแค่นี้ มันก็จะมีอยู่แค่นี้มันได้ไม่ได้ขยาย ต่อไปห้าแขวงก็เปลี่ยนชุมชนเข้ามา เอ็ม
อื
โอ ยู ต่อก็ได้ค่ะอาจารย์
ม
ยินดี เดี๋ยวเขาจะบอกว่า เอ๊ะเขาทำไม่เห็นพาเข้าไป เอ็ม โอ ยู เลย
เห็นไหมท่านผู้ชม เอ็ม โอ ยู เนี่ย บางทีมันก็คิดว่าเป็นแค่กระดาษใบหนึ่ง
ไม่ค่ะ
แต่มันกลายเป็นเหมือนกับพันธะทางใจเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ให้เห็นเป็นรูปธรรม ถ้าทางใจก็มองไม่เห็นใจ
อืม
ถ้าเห็นเอกสารเห็นสัญญา มันฮึกเหิมค่ะอาจารย์
ฮึกเหิมไม่ต้องทำ
ใช่
โอ้ท่านผู้ชมแบบนี้ผมบอกได้เลยนะผมเป็นห่วงพี่มนทา
<laughs>
นี่ นี่ขนาดเราเราเริ่มแค่ห้าแขวงห้าแขวงนี่ก็ทั้งเขตแล้วล่ะพูดง่ายๆ
ใช่
ในเฉพาะชุมชนพี่เอาแค่ชุมชนก่อน มีเด็กและเยาวชนที่ตอนนี้มาหาพี่เนี่ยเยอะไหม
เยอะค่ะ
เป็นร้อยไหม
เกือบ
เกือบร้อย
เต็มเต็มสนามตอนเย็นมา
ท่านผู้ชมเกือบร้อยแล้วถ้าเกิดว่า ทุกชุมชนในทุกแขวง อันนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงหนักแล้ว เกิดสมมุติ พี่เบนเอาไม่อยู่ งานหนักแล้ว
อ๋อ คืออันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่น่ายินดีเพราะว่าเรามีทีมค่ะมีคลินิกก้าวใหม่พลัสนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่เป็นศูนย์บริการสาธารณสุขซึ่งเขาจะเป็นคลินิกก้าวใหม่พลัสแล้วก็มีศูนย์ในพื้นที่ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ถ้าเกิดว่า
<laughs> อ่า
มีกลุ่มเป้าหมายที่เยอะเราก็จะมีการประชุมหารือกันแล้วก็มาร่วมมือกันช่วยเหลือนะคะไม่ได้แบบว่าเฉพาะศูนย์เดียวถ้ามันมีกลุ่มเป้าหมายเยอะ นะคะเนื่องจากว่า ของเราเป็น คลินิกฟ้าใสคลินิกก้าวใหม่ซึ่งอยู่อิงอยู่ในงานสังคมสงเคราะห์
อืม
แต่ถ้าเป็นคลินิกก้าวใหม่พลัสแล้วเขามีคลินิกฟ้าใสด้วยเนี่ยอันนี้เขาจะมีครบทีมสหวิชาชีพเขาจะเป็นพี่เลี้ยงเรา
Disconnected.
ดังนั้นถ้ามีกลุ่มเป้าหมายเยอะนะคะเราก็จะมาช่วยกัน ดังนั้นสบายใจได้ นะคะยิ่งคัดกรองค้นหาแล้วส่งต่อได้เยอะยิ่งเป็นเรื่องที่ดี
Connected.
เพื่อเราจะได้ช่วยเหลือให้ กลุ่มที่เขาไปสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
จานไปกดผิด
ให้เขาสามารถเลิกได้จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะเยาวชนของเราก็จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ
Disconnected.
เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับการทำงานของ พี่เบนนะครับทางอสสเขตคลองสามวาและทางศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบสี่ จะเข้มข้นอย่างไรนั้นเดี๋ยวทางรายการจะเจาะลึกและตามไปว่าทุกขั้นตอนที่เขาพูดมานั้น จะก่อให้เกิดประโยชน์กับเด็กและเยาวชนไทยอย่างไรบ้างครับวันนี้ต้องกับคุณทั้งสองเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ